นี่เรามาทำอะไรกันครับ
ดื่มด่ำบรรยากาศห้าทุ่มครึ่งแล้วก่อนวันปีใหม่อีกสักครึ่งชั่วโมงเข้าดาวกัน
ตามนั้น
โอ้ you know โอเคเซลฟี่ตัวเองปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ยาว you know
หนาวดี
ต้องเล่นอ่ะ
วันปีใหม่
โอ้โหยังมีอะไรจะพูดไหมครับปีใหม่แล้ว
ก็ พูดหน่อยได้ไหม
ฮะ
ไอ้
อ่า
หน่อย
คุย โอ้ยรอรอรอ
โอเค
โอ้โห ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ปีใหม่สองห้าแปด สุขภาพแข็งแรง
เห็น
อยากบอกว่าอ้วก
เฮ้ยแมงอ้ว
เยอะขนาดนี้ มัมเมาเยาวชน ไม่ได้ยินเหรอ
แดกเป็นเดี๋ยว
เยอะมาก เออ สวัสดีปีใหม่ทุกคน
ใจเย็น
ชัดชัด ขออุกกาบาตจากนอก
มีฉลองไงกูซูมได้ปะ
ไม่จนเหลือแค่นี้ไอ้เออ
ไหนครับ
เนี่ยครับ
อ้วกดูอ้วก แต่เก็บไม่เป็น อ้วกไอ้เหี้ยผม
เจอกัน
แดกเป็นวะเนี่ย
บ๊ายบาย